อาหนึ่งข้าคำนับน้อม ต่อพระครูผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสาทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอัดให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอ็น เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขาบรรเทาโมหจิตมืดที่งุนงม กังขาณอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศณแดนไตร ควรนึกและตรึงใน จิตน้อมนิยมชม
เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะครับ